สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาท่องเที่ยวที่อุทยานประวัติศาสตร์ช่องเขาขาดนะครับ อ่า อุทยานประวัติศาสตร์ช่องเขาขาดถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพศ สองสี่แปดสี่ นะครับ ช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ช่วงนั้นทหารญี่ปุ่นขาดแคลนอาวุธขาดแคลนเสบียงในประเทศพม่าเลยต้องการช่องทางที่จะส่งอาวุธและอาหารไป ก็เลยได้สร้าง ช่องทางนี้ขึ้นมานะครับ
ก็เราก็อยู่ที่ช่องเขาขาดเนาะอ่าก็ตรงนี้ก็เป็น ประวัติศาสตร์อ่าซึ่งเกณฑ์อ่าเชลยศึก แล้วมาสร้างทางรถไฟโดยการขุดเขาเพื่อให้มันขาดแล้วทำทางรถไฟตัด อ่าเพื่อให้รถไฟมันวิ่งได้เนาะ ก็จะเชื่อมไปถึงพม่า อ่าก็สำหรับใครที่มาเที่ยวกาญจนบุรีก็ไม่ควรมา ชม อ่า ประวัติศาสตร์ที่อ่า ที่บุคคลได้มาสร้างขึ้น เฉลยศึกที่มาสร้างขึ้นแล้วก็เสียชีวิตในการสร้างอ่า ซึ่งตรงนี้จับว่าเป็น อ่าค่อนข้าง อันตรายเนาะสำหรับคนสมัยก่อนที่จะมาขุดเขาแล้วก็ทำให้เขามันเป็น อ่าเป็นโพรงได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเป็นความแปลกอลังการแล้วก็ความ อ่า ยากลำบากมาก อ่าก็ ทุกวันนี้ก็ถูกปรับปรุงเพื่อให้เป็นที่ท่องเที่ยวอ่า ก็ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินดูกันเนาะว่าช่องเขาขาดมีอะไรบ้าง อ่าช่องเขาขาดก็ ความยาวของช่องเขาขาดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย เมตรเนาะอ่า ถ้าเรานับจากเริ่มต้นหรือเรานับจากไอ้ ตรงที่เริ่มภูเขาเริ่มขาดออกจากกันก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็ตลอดสองเส้นทางก็จะมีธงชาติ อืม ที่อ่าเขามาปักเป็นที่ รำลึกถึง อ่า เฉลยศึกที่นำมาขุดและเสียชีวิตลงตรงนี้